หลังจาก นั่งรถจากเหนือมานะครับ เกือบวันค่ำนะครับ ก็ออก จากเหนือมา เช้าตรู่เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึง ห้องพักแล้วนะครับ ก็ จองห้องพักที่เรียบร้อย ตอนนี้ จะออกไปตลาด
ครับ
เนาะไตเติ้ลเนาะ
ค่ะ ออกไปตลาดไปหาอะไรกิน
ไปหา ของกิน นะครับ ไตเติ้ลครับตอนนี้เรามาถึงจังหวัดอะไรแล้วเนี่ย
จังหวัด
สมุท
สมุทรสาเอ้ยสมุทร คิดก่อน สมุทร
สงคราม
สงครามนั่นไงสมุทรสงคราม
เออ ก็ มาถึงตรงนี้นะครับก็จะไปตลาดเนาะ
ใช่
แล้วแต่ผู้รับขับจะพาไปไหน แต่มาถึงห้องพักแล้ว แล้วแต่ผู้รับขับ ไปเที่ยวไหนต่อ
จะพาไป
หืม
ตลาดน้ำ
ใช่เหรอ
ใช่แม่บอก
อ๋อ เดี๋ยวดูผู้รับขับอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ ผมมาอยู่ที่ตลาดไหน
ตลาดน้ำอัมพวา
นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็
ตลาดน้ำอัมพวา
ใช่เหรอก็นั่งกับ ผู้รับ
เนี่ยอัมพวาเนี่ยอัมพวา
ขับมาน่ะ
เฮ้ย พ่อตรงนั้นสวย น่ะ ต้นตีนเอ้ยลูกตีนเป็ด
ตอนนี้ผมหลงมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตลาดน้ำอัมพวา
เออ เดี๋ยวไปสอบถามอีกทีหนึ่งให้แน่ชัด ผมก็มากับคนรับขับนะครับตอนนี้
ครับ
มีแผนจะไป พักผ่อนกันหลายที่เนาะวันนี้
เนี่ยพ่อ อ่านตรงป้ายตรงนั้น เนี่ยอะไรอ่ะ
หลังจากสอบถามผู้รับขับนะครับ ผู้รับขับบอกว่า อัมพวานะครับ
พร้อมหลายอ่ะ
ก็สรุปแล้วนะครับจะมาเดินอัมพวา
นานอภร
ตลาดน้ำอัมพวานะครับ อัมพวาก็เป็นอำเภอนะครับ ที่อยู่ในจังหวัด สมุทรสงคราม วันนี้ เราจะมาหาของทานนะครับ ตอนนี้นะครับผมและทีมงานนะครับก็จะ เดินหา อะไรอร่อยอร่อยทานนะครับ ว่าในตลาด อัมพวา จะมีอะไรอร่อยทานบ้าง ในทีมงานเราไปไหนหมดแล้ว
ไปดูแล้ว
ไปหาทีมงาน หลังจากซื้อน้ำดื่มให้ชุ่มคอแล้วนะครับ นมสดปั่น ก็มาแวะดูอะไรนี่
เป็นเนื้อย่างไส้กรอกไก่ชิ้นไก่กันเลยจ้า
เติ้ลอะไรเนี่ยเติ้ล
ชิดฝั่งนู้นไปเลยชิดฝั่งนู้นไปเลย ดูก่อนดูก่อน ถ้ามันเดินมานะไปเอ้ย
ไปต่อไปต่อ ก็มี อะไรปลาท่องโกนะครับ
ต้องไป
อันนี้อะไรเนี่ย
แล้วก็เลยครับขนมลืมคืนแล้ว
ขนมลืมคืน
อร่อยพี่เบอร์โก้พี่กล่อง20 บาทต้องลองพี่ต้องลอง
อ๋อเดี๋ยวมาอีกทีเดี๋ยววนมา
ได้ครับพี่ครับ
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
ได้ครับพี่
ครับ
ขนมลืม
เออลืมคืน ลืมกลืน อ๋อ อันนี้ดีกว่า
เอาไหน
อันนี้แหละที่ขาวๆนะเออน่าจะอร่อย
35 จ้ะ35รวมได้หมดเลยค่ะ
ถ้วย35 บาท
20 บาท อร่อยมาก อร่อยอร่อยอร่อย อร่อย อร่อย ขนมมะแกงอร่อยจริงๆจ้า จ้ากินแล้วขึ้นสวรรค์นะจ้าร้านกินแล้วขึ้นสวรรค์เลยล่ะ
กินขึ้นสวรรค์เลย อร่อยจนขึ้นสวรรค์
พี่รับไหมคะ
แม่ค้าบอกว่าอร่อยจนขึ้นสวรรค์เลย
มะแกงอร่อยจ้า เป็นมะแกงโบราณจ้า
ขอบคุณกันด้านนี้เลยครับพี่
เดินเนอเดินเนอ เออเรา
เจอทีมงานแล้ว เฮ้ย ตามทีมงานไป ตรงนี้มีเรือนะครับบริการ คนละ50 บาท ตอนนี้ผมเดินจนสุดแล้วนะครับก็วกมา เดินวก มาที่เดิมครับ ก็จะมา ทานข้าวกันก่อนนะครับตอนนี้ หลังจากทานอาหารเสร็จนะครับ ก็กินเวลาไป 20 นาทีไป ก็จะเดิน ต่อนะครับตอนนี้ ก็เดินต่อนะครับ ก็วนกลับทางเดิม ตอนนี้ทีมงานเรานะครับน่าจะเดิน กลับไปที่รถนะครับ น่าจะออกจากตลาดนะครับ หลังจาก เดิน แล้วก็ทานข้าวนะครับ ก็ใช้เวลาไป เกือบ2 ชั่วโมงปลายนะครับ ก็ถึงเวลา ออกจากตลาดแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมงาน จะออกจากตลาดแล้ว ตลาดอัมพวา จะไปไหนต่อดี ตามทีมงานไป ทีมงานไปไหนก็ไปตาม ทีมงานว่าไงก็ว่างั้นเนาะไตเติ้ลเนาะ
สิ น้องน่ารัก
อ๋อน่ารักเลยไตเติ้ล ทีมงานจะไปไหนต่อ ทีมงานว่าไง
ตลาดหนึ่ง
ก็ว่างั้นไปอีกตลาดหนึ่ง
ไปลุย
ไปตามไปตามไป ลุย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 
แฮะ
สายลุยอยู่แล้วไตเติ้ล ตอนนี้ผมก็ได้ออกจาก ตลาดน้ำอัมพวานะครับ เป็นที่เรียบร้อย ก็ ก่อนจะเดินทางนะครับ ก็เช็คประกันรถนะครับ เช็คเครื่องนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าประกันรถหมดนะครับ ก็ สามารถติดต่อ ที่เล็กคนทำคลิปได้นะครับ ตอนนี้นะครับทีมงานเราจะแวะ หาซื้อ ของทานนะครับ แล้วก็จะเข้าที่พักนะครับ ก็มาแวะ ตลาดนะครับที่ตั้งอยู่ แถววัดช่องลมนะครับ ก็วันนี้มีการขาย ของกันนะครับ หลังจากแวะ เดิน เล่นตลาดตรงนี้นะครับ กินเวลาไปสักครู่ใหญ่ๆนะครับ เราก็จะออกจากตลาดตรงนี้นะครับ ไปไหนต่อไม่รู้เนาะ
ไป
ที่พักเลย
ที่พัก แล้วก็จะไปตกปลา
ทางเข้าที่พักนะครับ ก็เต็มไปด้วยต้นมะพร้าว แต่เติ้ลจะกินมะพร้าวสักสองลูก
เดี๋ยวเข้าบ้าน
ก็ที่พักสำหรับ ผมในคืนนี้นะครับ ที่พักริมน้ำนะครับ ก็คืนนี้นะครับก็จะมาพัก ริมน้ำตรงนี้เลยนะครับ เติ้ลขว้างเบ็ดโชว์หน่อย วางหลังโอ้
ต้นเวียงต้น
เวียงระวังหน่อย
หลัง
เออ ระวังหัวแม่ วันนี้เรามีสาวสวยนะครับ จากแม่กำปองมาด้วย สองนิ้วสองนิ้ว ร้านเปิ้ลฮักตั๋วนะครับ ใครไปเชียงใหม่ก็แวะได้นะครับ ร้านเปิ้ลฮักตั๋ว แม่กำปอง ระหว่างที่เรานั่งกันข้างริมน้ำนะครับ ก็จะมีเรือโดยสารนะครับ วิ่งผ่าน เติ้ลบ๊ายบายคลิปแล้วเร็วเติ้ล บ๊ายบายบ๊ายบาย